การล้มไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่มีค่า เหมือนต้นไม้ที่ต้องผ่านพายุฝนจึงจะหยั่งรากลึกและแข็งแรง ทุกครั้งที่เราล้มเราได้เรียนรู้วิธีลุกขึ้นที่ดีกว่าเดิม ชีวิตไม่ได้วัดความสำเร็จจากจำนวนครั้งที่เราล้ม แต่วัดจากจำนวนครั้งที่เรากล้าลุกขึ้นสู้ใหม่ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนผ่านความล้มเหลวมาแล้วทั้งสิ้น แต่พวกเขาเลือกที่จะมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนไม่ใช่อุปสรรค จงจำไว้ว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร แม้วันนี้เราจะไม่ถึงเป้าหมาย แต่ทุกก้าวที่เราเดินคือการเข้าใกล้ความฝันมากขึ้น เหมือนการปีนเขา บางครั้งเราอาจต้องถอยหลังเพื่อหาเส้นทางใหม่ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่เคยผิดพลาด ทุกความล้มเหลวคือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยปัญญาที่มากขึ้น ประสบการณ์ที่เพิ่มพูน และความเข้มแข็งที่มากกว่าเดิม จงภูมิใจในทุกก้าวที่คุณเดิน แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ เพราะนั่นคือความก้าวหน้าที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในที่สุด